สวัสดีครับพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บคือเก่าครับ มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งมาฝากครับตำกุ้งสด กุ้งลวกแล้วก็มีปูดองครับปูดองแซ่บๆเลยนัวๆตำใส่มะกอกคือเก่าครับขนมจีนพร้อม มีผักกรอบมะระ ตีนไก่ทอดครับ นี่สำคัญคือหัวกุ้งทอดครับเนี่ย เอาลงไปเลย หัวกุ้งทอดกรอบๆเลยครับ เด้อ กินข้าวนำกันครับ ครับขนมจีน ขนมจีนใส่เลย อืม หัวกุ้ง อืมน้ำปลาร้านัวๆ กุ้งกุ้งตัวใหญ่เลยนะครับ อืม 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 ขนมจีน ปูดอง หยิบเป็นโตเลยปูดอง อืม ปูดองเป็นโตเลยครับ อืม อืม ปูดองบ่เค็ม นัวดีกำลังแซ่บ เข้าก่อนฮองท้องก่อน อืมกุ้งตัวใหญ่เลยผม อืม อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้เด้อครับ ให้โอกาสช่องน้อยๆช่องนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ